เชียงรายเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับ เพราะว่าในมุมมองของวัฒนธรรมเนี่ยจะมีความหลากหลาย รวมถึงการแสดงนะครับ ที่ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปะของล้านนาเหล่านั้นที่มีความเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะที่จังหวัดอื่นเนี่ยนะครับ จะหาดูได้ยากครับ
การฟ้อนดาบฟ้อนเจิงเป็นศิลปะที่ว่านานมาแล้วเป็นศิลปะป้องกันตัว ฟ้อนดาบนี่เป็นการต่อสู้ แต่ฟ้อนเจิงนี่เป็นยั่วคู่ต่อสู้เจ้า ต่อมาพัฒนาเป็นการแสดงของประเพณีพื้นบ้านล้านนาต่างๆเจ้า จนต่อถึงวันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาเจ้า ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงเจ้า
ในเรื่องของการถ่ายทอดเนี่ยนะครับ ในบ้านของแม่ครูบัวเรียวเนี่ยจะเป็นต้นแล้วก็เป็นหลักในการถ่ายทอดศิลปะการแสดง เนื่องจากว่าลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยนะครับที่มาเรียนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยต้องกลับมาให้แม่ดูเพื่อเป็นการทบทวนนะครับ ว่าเราทำถูกไหมหรือมีการผิดเพี้ยน ในจุดนี้มีความภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ภูมิใจในสิ่งที่หนึ่งคือเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูบัวเรียวรัตนมณีภรณ์นะครับ ในจุดที่สองเนี่ยมีโอกาสที่ถ่ายทอดศิลปะการแสดงอันมีคุณค่าของจังหวัดเชียงรายสู่เยาวชนรุ่นต่อไปครับ
กลัวเหมือนกัน แต่ว่าพยายามสืบทอดให้ลูกหลานทั่วทั่วบ่ได้จำกัดว่าจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ ก็ในประเทศไทยนี่ใครต้องการวิชาจากแม่ก็มาได้เจ้า